มักสวัสดีสบายเลยยมาตาแฮมพ่อแม่พี่น้องนะมือนี่สิพาสิมาถ่ายวิถีชีวิตส,สาวบ้านของคนเวียดนามแล้วมาเมืองลาวเนาะมาเมืองลาวแล้วมาหากินซอกกินอยู่เมืองลาวโอเคซึ่งอยู่ในนี้ะจะมีคนลาวพวกเฮาแน่มาเบึงเลา ตึกปาตึกเป็ดอยู่ไหนน้องโอเคเป็นอะไรติดตามไปนำกันเลย let's go รักแหมแต่รักเสมอ ปปุติหรือวางหนึ่งหรือนางแต่รักบ้ามวยคนจิมขึ้นโมยบางอําสนร้อยคนพันคนตายกี่ก็อําแยงตระเกิดกุ้งเลิงมาดบ้าอำเก้ยพิมพ์ตาอำเกิดทุนงเล่อันนี้ก็คือน้องป้าที่บ่อนนี่แหละ เจ้าเสียไทย MV หรือทไทยตลกอยู่นี่เนาะสิงปาสิงหามงมป่าอยู่นี่ bụng bụng hết rồi đã hết bụng hết dưng nát bụng khoảng cách làm bụng khứ nát nóng đi đâu, đi đi à Bạn, đi ừ. tông, mà. đi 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 แลอีกแบหนึงเนาะแล้วท่านผู้มอ่าหลังจากเขาถ่ายภาพเรื่องราวเนาะกูจอาเพิ่อ่าธรรมศาสตร์แล้วรองเป็ดแล้วไหนเนาะของมรู้อของทุกๆคนในตอนนี้อ่ามวนบอทามักคลิปนี้ก็ย่เน้มฝากอะไรกดแชร์นฝากกดติดตามทางซองยูทูบพอสวรรค์แล้วเองยังเน้เป็นอ่าซองง่ายเนาะ ก็คืออย่าลืมฝากกดติดตามาคลิปตลกหรือเพลงอยูสองเราเพิ่นสองเราเพิินเคือเป็นคลิปใหญ่หรือเป็นตลกสีมวนมวนอย่าลืมไปติดตามนํำกันเลย let's go <S